เดี๋ยวเรามาฟังอานุภาพโดยคุณหลวงปู่ยุคต้นวิชาตอน ยิ่งกว่าหมอเทวดา เห็นนะ เทวดาหมอเนี่ยนะ ได้ยินกันชัดหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย เราก็ เปิดเริ่มต้นด้วยกรองทองกัน
นับเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราได้มาประสบยอดวิชา คือธรรมกายเป้าหมายของทุกชีวา ที่แสนล้ำค่า วิชาปราบมาร เพราะเมตตา บารมีหลวงพ่อ ผู้ไม่ท้อค้นจนเจอทางนิพพานนำธรรมมาช่วยคนให้พ้นภัยพานสอนลูกและหลานให้ผ่านพ้นกรรม พระมงคลเทพมุนีมหาปูชนียาจารย์องค์พระผู้ทรงญาณเชี่ยวชาญยิ่งในกายธรรม หลวงพ่อวัดปากน้ำอีกน้ำของความยิ่งใหญ่ ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา รักพ่อสุดหัวใจลูกกราบบูชา ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา
สาธุ สาธุ สาธุโอ้เราต้องอนุโมทนาขอบคุณกับ ผู้ที่ถ่ายภาพพระเดชคุณหลวงปู่เนี่ยไว้เนอะ ทำให้เราซึ่งมาไม่ทันเนี่ยได้พบเห็นอากัปกิริยาแรงต่างของพระเดชคุณ หลวงปู่นี่นะจ๊ะ เราจะสังเกตได้ว่าผู้ที่หยุดนิ่งได้ นะพระต้นวิชานะ ผู้ที่บริสุทธิ์ผู้มีอานุภาพ เห็นแล้วเรา มีความรู้สึกสูงส่งเนาะ มีความปลื้มปีติสุขหล่อเลี้ยงใจทีเดียว แม้ว่าเรามาไม่ทันท่านแต่ก็ยังเหมือนว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ เหมือนท่านอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่กับเราอย่างเงี้ยเนาะคล้ายๆกันเนาะ กราบนมัสการพระเดชหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงค่ะ หลวงพ่อคะ เรื่องราวการทำวิชาแก้ โรคภัยไข้เจ็บของหลวงปู่มีมากมายเลยค่ะ ซึ่งบางโรคดูๆแล้วก็ไม่น่าจะรักษากันง่ายๆ เช่น โรคบ้า มันก็มีมานานนะ <laughs> แต่หลวงปู่ท่านรักษาหายค่ะ <laughs> เช่นเคสของป้าเทียบสุขเจริญอ่ะสุขเจริญเหมือนกันเหรอ เอ๊ะสุขเจริญนี่ ที่เป็นหลานแท้ๆของพระเดชคุณหลวงปู่ คือป้าเทียบจะมีอาการ <laughs> บ้าเฉพาะหน้าหนาว <laughs> ไหนใครเคยเป็นมั่ง อย่าเป็นเนาะ <laughs> บ้าแบบชนิดคุ้มครั่ง จนเอาโซ่ล่ามไว้เลยทีเดียวโอ้ นี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนี่นะ นำซ้ำไปรักษา <laughs> มากี่หมอกี่หมอก็ไม่หาย จนสุดท้ายต้องมาขอพึ่งบารมีหลวงปู่ เข้าใจว่าช่วงแรกๆคงไม่อยากมารบกวน ถึงหลวงปู่นะ แล้วก็ไม่ทราบอานุภาพนั่น ซึ่งหลวงปู่ท่านก็บอกว่า เอ็งนั้นไม่ต้องไปรักษาที่ไหนหรอก เดี๋ยวหมดกรรมก็หายเองแหละ <laughs> จากนั้นเด็กหลวงปู่ท่านก็ให้กินยาลมของวัดปากน้ำ ชื่อว่ายาลมบาทจิต อาครูไม่ใหญ่ยังทันนะ ทันเห็นยาลมนี่ไม่ทราบเดี๋ยวนี้ก็ยังทำกันอยู่หรือเปล่าเนาะ แล้วก็ให้นั่งสมาธิท่องสัมมาอรหัง ในช่วงที่ไม่ออก <laughs> อาการบ้า และสุดท้ายไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ คือ ต่อมาอีกประมาณ 4-5 ปีโอ้เป็นนานทีเดียวนะ อยู่ๆอาการบ้าก็หายเป็นปลิดทิ้งไปเฉยๆสาธุจะเป็นอัศจรรย์เลย หมดกรรม <laughs> มันหายเองก็เป็นอย่างที่ท่านได้กล่าวไว้เนาะ อีกครั้งหนึ่งลุงสังเวียนเทียนทองคำ ซึ่งเป็นน้องชายของสามเณรมงคล สามเณรองค์นี้สมัยเป็นเณรเนี่ยนะ ดับดาวบนท้องฟ้า นี่นะ เพราะนั้นคำว่า ยกเว้นแต่ดาวกับเดือนเท่านั้นน่ะ ที่เอามาให้ไม่ได้เนี่ยไปใช้กับพระเดชคุณหลวงปู่ไม่ได้เลย ท่านเอาดาวและเดือนมาให้ลูกท่านเล่น นี่เนาะ นี่เณรมงคล ไปดับดาวบนท้องฟ้าอ๋อนี่เนาะ แล้วก็ทำได้เนี่ย เก่งทีเดียวแหละ ลุงสังเวียนได้เล่าให้ฟังว่า มีคนป่วยเดินทางมารักษากับพระเดชคุณหลวงปู่มาก และทางวัดก็ได้จัดเตรียมที่พักไว้ให้ด้วย ซึ่งการรักษาโรคของพระเดชคุณหลวงปู่ก็ไม่ต้องใช้ยาอะไรให้ยุ่งยาก แต่ก็รักษาหาย แม้แต่มะเร็งหรือวัณโรค ซึ่งยุคนั้น รักษาได้ยาก แต่ก็รักษาหายหมด หรืออย่างบางคนที่เป็นบ้าคลุ้มคลั่งมาเลย ถึงขั้นญาติพามาต้องเอาโซ่ล่ามเอาไว้ก่อน เรากลัวจะหนีไปที่อื่น <laughs> เดี๋ยวตามไม่เจอ แต่พอ พามาเจอหลวงปู่ท่านนั้น อาการบ้าที่กำลังสำแดงอยู่ ก็สงบลงอย่างประหลาด และสุดท้ายเรียกหลวงปู่ท่านก็ทำวิชาแก้โรคให้หายได้อย่างอัศจรรย์ สาธุจ้า คนป่วยที่มาหาพระเดชคุณหลวงปู่ในสมัยนั้นก็มีตั้งแต่ ระดับรากหญ้าจนถึงระดับไฮโซ อย่างเช่นคุณหญิงละมุนบุรกรรมโกวิท ภริยาท่านพันเอกหลวงบุรกรรมโกวิทอดีตอธิบดีกรมโยธาธิการ และคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ท่านก็ได้มาขอบารมีหลวงปู่ พระเดชคุณหลวงปู่ให้ทำวิชาแก้โรคให้ ซึ่ง ในสุดคุณหญิงท่านก็หายนะ ท่านก็เลยเกิด จิตศรัทธาอย่างแรงกล้าเลย เข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็กลายเป็นอุปถากใหญ่ของวัดปากน้ำภาษีเจริญไปในที่สุดจ้ะ สาธุจ้ะ อีกท่านหนึ่งนะ เป็นลูกศิษย์ของพระเดชคุณหลวงปู่ คือท่านพลตรีโสพลการาลัย คือในช่วงที่ท่านมีลูกคนแรกอายุได้ประมาณ8 เดือน อยู่ๆพระเดชคุณหลวงปู่ก็ได้ให้คนไปบอกที่บ้านพักในกรมทหารว่า ให้ระวัง ลูกจะเจ็บหนัก นี่นะจ๊ะส่งคนไปเตือนเลย ซึ่งพอคุณประทุมภรรยาของท่านพลตรีโสพล ฟังแล้วก็นึกสงสัย ว่าเอ๊ะลูกจะเจ็บป่วยได้อย่างไรนะ ก็ในเมื่อขณะนั้น ลูกยังแข็งแรงดีอยู่ ไม่มีทีท่าว่าจะเจ็บป่วย นี่นะ เหมือนภรรยาของลุงเปล่งเลยไง ข้าต่ออายุให้แล้วนะ <laughs> โดยที่ ท่านไม่รู้เรื่องไงท่านยังแข็งแรงอยู่นะ ไม่ป่วยได้อย่างไร แต่เมื่อทราบจากพระเดชคุณหลวงปู่เช่นนั้นก็พยายาม ระมัดระวังดูแลลูก ของตัวเองอย่างดีที่สุดแต่ต่อมาอีก 2-3 วัน ถัดจาก คำเตือนนั่นเลยจ้ะ จู่ๆลูกก็ป่วยเป็นโรคบิดขั้นรุนแรง จนหมอไม่รับรองว่าจะรอดชีวิต เดชนี้จึงทำให้ ท่านพลตรีโสพลเกิดอาการร้อนรนรีบมาถวายใบแจ้งอาการป่วยของ ลูก กับพระเดชคุณหลวงปู่ ซึ่งท่านก็บอกว่า มันจะเอาไป มันไหนก็ไม่ทราบเนาะ มันนั่นน่ะเนาะ มันจะเอาไปเราต้องต่อสู้กันหน่อย
อ๋อ
จะแก้ไขให้
สา
สาธุจ้ะ นี่คือท่านเห็นเขาก็จะเอาไปนะ ก็ต้องสู้กันหน่อย จากนั้นท่านก็สั่ง ทั้งพระและแม่ชีทำวิชาแก้โรคให้ และสุดท้าย โลกของมนตรีโสพลก็รอดชีวิตหายเป็นปกติอย่างเหลือเชื่อ
สา
นี่จ้ะสาธุจ้ะ และอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่ คุณประทุมภรรยาของท่านในพลตรีโสพลนี่นะจ๊ะ ตั้งครรภ์ลูกคนที่ สอง ก็มีอาการแพ้ท้องอย่างรุนแรง กินข้าวไม่ได้เลย ถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลนานเกือบเดือน แต่ก็ไม่ดีขึ้น จนหมอมาบอกว่า เคสนี้ต้องเอาเด็กออก
โอ้
นี่เนาะ ไม่งั้นแม่จะตาย
อ่า
จากนั้นหมอก็ยื่นเอกสารมาให้ท่านพลตรีโสพลเซ็นยินยอม เพื่อให้รีบเอาเด็กออก เพราะหากช้ากว่านี้ แม่เด็กจะเสียชีวิต แต่ท่านพลตรีโสพลก็ไม่ยอม รีบเดินทางมากราบพระเดชคุณหลวงปู่
โอ้
นี่นะ กราบเรียนท่านว่า ผมไม่อยากฆ่าลูก แต่ถ้าไม่ฆ่าลูกก็เหมือนฆ่าแม่
อ้าว
อ๋อนี่เนาะ ซึ่งพระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็ตอบกลับว่า ไม่ต้องฆ่าใครหรอก
เอ้ย
จะเอาไว้ทั้งสองคนนั่นแหละ
สา
สาธุจ้ะ
โอ้โห
จากนั้นท่านก็ใช้วิชาธรรมกายช่วยชีวิต ซึ่งปรากฏว่าอยู่ๆคุณประทุมก็มีอาการดีขึ้น เรื่อยๆอย่างประหลาด จนหมอตัดสินใจ ไม่ทำแท้ง
โอ้
และสุดท้ายก็รอดปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลย
สา
นี่นะจ๊ะอย่างที่พระเดชคุณหลวงปู่บอกจริงๆนี่จ้ะ หลวงพ่อคะ หลังจากที่ พระเดชคุณหลวงปู่ค้นพบวิชาธรรมกายแล้ว ท่านก็มุ่งทำวิชาปราบมารหรือวัฏฏะ เพื่อชนะการเกิดแก่เจ็บตายอยู่ตลอดเวลา ใช่จ้ะท่านก็จะเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะ ซึ่งหนึ่งในวิธีที่ท่านจะเอาชนะการเจ็บก็คือการทำวิชาแก้โรคนี่นะจ๊ะ แก้ไขโรคไปแค่เจ็บแก้โดยรวม กับแก้โดยส่วนตัวลำพังอะไรเนี่ยนะจ๊ะ รวมนี่ท่านจะแก้ ไปหรือผังรวมใหญ่นู่นเลย แล้วก็ มาแก้ผังย่อยของ บุคคลที่มาขอบารมีท่าน ตามทันไหมจ๊ะ
ผ่าน
ท่านก็จะทำควบขึ้นไปเลย แล้วเมื่อแก้โรคไปได้ระดับหนึ่ง ท่านก็จะคิด ท่านก็คิดจะค้นคว้า วิชาชุบชีวิต
โอ้
นี่เนาะ ค้นให้เจอ คือถ้าได้บารมีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ถ้าไม่ปะทะกับพญามารไม่ปราบมารเนี่ยจะ อะไรแล้วก็ได้หมด แต่เพราะมันต้องไปสู้กับเขา ผู้ที่ทำให้ มนุษย์เกิดแก่เจ็บตายเนี่ย ก็ต้องสู้กันหน่อย นี่นะจ๊ะ เพราะสู้ก็มี ชนะบ้างไม่ชนะบ้างอะไรอย่างนี้ ตามทันไหมจ๊ะ คือถ้าไม่ได้ไปท้าเข้าง่าย ชุบขึ้นมาเลย ท่านก็คิดจะค้นคว้าวิชาชุบชีวิต เพื่อชนะการตาย คือทำคนที่ตายไปแล้วให้ฟื้นขึ้นมาใหม่ นี่ท่านมุ่งมั่นมากทีเดียวเดี๋ยวตอนท้ายเราจะเห็นว่าท่านมุ่งมั่นมากนะจ๊ะ อย่างตอนที่โยมแม่ของพระเดชคุณหลวงปู่เสียชีวิตนี่ไงที่สุดของท่านนี่คือ โยมแม่นี่เนาะ ท่านก็ ไม่ให้ไปทำอะไรทั้งสิ้น ให้เก็บร่างของ โยมแม่ท่านไว้ นี่นะจ๊ะ แล้วท่านก็ค้นคว้าวิชาชุบชีวิตค้นไปเรื่อยๆค้นไปก็ทำไป เพื่อจะชุบชีวิตโยมแม่ ซึ่งพระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็สั่งพวกทำวิชาว่า ธาตุ ตายแล้ว คือธาตุดินน้ำลมไฟอะไรต่างๆนี่นะ มันตายไปแล้วมันเสียไปแล้ว ให้เอาธาตุเป็นใส่เข้าไป นี่นะ <laughs> เนี่ยให้เอาธาตุเป็นเนี่ยใส่เข้าไป แล้วไปตามกายละเอียดที่ไปแล้วเอากลับมาใส่ให้ติดทีเดียว นี่นะ เอากายละเอียดกลับมาอีก แล้วก็ปรับธาตุในตัว ทำให้อวัยวะทุกส่วนมันเป็นขึ้นมาใหม่ นี่นะก็เครื่องดับก็ จูนเครื่องให้ติดขึ้น เชื่อมหัวต่อกายทิพย์กับกายมนุษย์หยาบให้มันติดกัน ทำให้มันเป็นขึ้นมานี่เนาะ เชื่อมหัวต่อเรานึกถึงโบกี้รถไฟเนาะ ทำให้อวัยวะทุกส่วนมันเป็นขึ้นมาใหม่ แล้วก็ไป ทูล กราบทูลพระเจ้าในอายตนะนิพพานที่ท่านมาช่วย นี่สั่งอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ <laughs> พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอายตนะนิพพานก็ตรัสว่า กิ่งไม้มันแห้งมันหล่นแล้วจะเอาขึ้นไปติดอีก มันไม่เป็นหรอก นี่เนาะ ตามทันไหมจ๊ะเนี่ย ซึ่งผลปรากฏว่าแม้ ร่างโยมแม่ที่ตายไปแล้วเนี่ย ท่านยังไม่อาจ แก้ให้ลุกขึ้นมาเดินเหินเหมือนมนุษย์ปกติได้ก็ตาม แต่วิชาท่านก้าวไประดับหนึ่งนะจ๊ะ ที่ว่าท่านสามารถทำร่างคนที่ตายไปแล้วให้มีเลือดฝาดขึ้น นี่ต้องอัดเอาไปเยอะนี่นะ นี่ต้องอัดให้เยอะๆนี่นะ มีเหงื่อออก นิ้วกระดิกได้ และเนื้อตัวขยับได้บ้าง ท่านก็ลอง ทำดูอย่างนี้เนอะ ศึกษาไปค้นคว้าไปเรื่อยๆซึ่งจริงๆเนี่ยพระเดชคุณหลวงปู่ท่าน อยากให้ฟื้น ขึ้นมากระโดดโลดเต้น ให้ได้นะ แล้วท่านก็ แต่เนื่องจากยังความละเอียดยังไปไม่ทันเขาเนี่ยนะ เขาละเอียดกว่า ท่านก็เลยพูดว่าก็ลองดูแล้วว่า คือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่ นี่เนาะไม่ได้เสียอะไร นี่เนาะ ถ้าได้ก็ดี ไม่ได้ก็แล้วไป ถึงแม้การช่วยชีวิตคนตายฟื้นขึ้นจะยังทำไม่สำเร็จ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกและจักรวาล เลยทีเดียวนะจ๊ะ เพราะในยุคนั้นยังไม่เคยมีหมอมีมนุษย์หรืออมนุษย์คนใดในโลกเลย ที่ทำให้คนที่ตายไปแล้วสามารถกระดุกกระดิกถึงขั้นมีเลือดฝาดขึ้นมาใหม่ได้ แก้มนี่อ่องตองเลยนะ ในสภาพที่เป็นมนุษย์นี่เนาะ แต่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็ไม่ย่อท้อค่ะ ท่านยังคงให้เก็บร่างโยมแม่ของท่านเอาไว้ เห็นไหมจ๊ะเนี่ยความมุ่งมั่นของท่านนี่ไง วันนี้ค้นไม่เจอพรุ่งนี้ค้นใหม่ เผื่อว่าสักวันหนึ่ง จะเจอ จะละเอียด ทันเขาจนกระทั่งเลยเขาเนี่ยนะจ๊ะ แต่ว่าท่านก็พยายามอย่างนี้มาจนกระทั่ง ถึงช่วงท้ายของชีวิตของท่านท่านอาพาธ แล้วก็ท่านก็รู้เวลา มรณภาพของตัวเองเพราะพญามารมุ่งถอดกายท่านอยู่ตลอดเวลา เมื่อยังไม่ชนะเขา สุดท้ายท่านก็เลยตัดสินใจ สั่งให้เผาร่างโยมแม่ของท่าน ในปีพุทธศักราช 2500 นี่แหละจ้ะ สุดท้ายนี่ก็ยังไม่ท้ายสุดค่ะนี่เพราะเรื่องราวอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ยังมีอีกมาก ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ต้องโปรดติดตามตอนต่อไปนี่เนาะ นี่ร่มธรรมจ้า
ท่านให้ ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เช่นดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถี ให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดินอย่าได้ละเลอเพลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนทางมรรคผล พ้นภัยพานโอ้ใครหนอ จะสอนสั่งดังท่านได้เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาจหา มาพบแล้วแก้วกายธรรมนำชีวา ด้วยมหากรุณา ของท่าน ด้วยมหากรุณา ของท่าน